ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล
ดีมาก
ก็พากัน ปลูกต้นมะพร้าวนะ
ต้องหันมาขึ้นนะคะ
ฮะ โอ้น้องโอ
เราต้องดู
เป็นจังซี่นี่เอง
นี่คือน้องโอนะคะ
เป็นจังซี่
โอสุดหล่อปลูก แล้วก็เจือไว้ตัวเองปลูกต้นไหน เออ
เจือไว้เด้ออย่าปิดมิดน้องโอ้
ฮะ
ห้อยห้อยห้อยยกยังใส่โอ้
ลุงกันเลยลุงโอ้ย โอ้ย มืออีกแล้ว
นี่เต็มเต็มฮะ
เปลี่ยนได้แล้วเกิบนะมื่นดุหลาย
เอามาให้กบไปลงไป
เออ ลุงบ่แม่นเกิบหมดอายุบ่
เกิดมันหมดดอกแล้ว เหมือนยางรถยนต์เนี่ยละ2 ปีต้องเปลี่ยนนะ
คุณลุงใส่เบอร์ยัง
อ้าว ลุงพันธุ์ถามแล้วคุณลุงใส่เกิบเบอร์หยังเนาะบัดนี้ เกิบละหมดอายุแล้ว
นี่นี่นี่เนาะ
คนลุงยังฝากว่า ยัง
เกิบ
เจ้าจะมาว่าว่าเจ้าจะเอาเกิบเจ้าให้ไฟใส่
บ่ไม่ได้ว่า
แล้วสิซื้อเฮอไหม
แล้วลุงพันกล้าถอดไหมคะ
โอ้ถอดแล้วเลยครับเพิ่นใส่ได้นะ
ใส่ไม่ได้หรอก
แก้วนะเด้อครับนะ
เหมือนกันเลย
ซอยกันแก้วนะเด้อใบมันนะเด้อ ก็มัดจุ่มมันไว้นะ ปลาฮันนี่นะ
โอ้เหมือนต้นมะพร้าวอยู่ในทะเลเนาะคุณลุงเนาะ มันจะเอียงออกไปทะเลแบบนี้ล่ะ
ใส่
มะพร้าวที่เห็นในวิวในอย่างที่ปลูกไปทะเลนะ
เอาเจ้าเคยไปเที่ยวทะเลอยู่บ่
เห็นในรูปครับ
เห็นใน YouTube ในรูป
โอ้คนนึกว่าเจ้าเคยไปเที่ยวทะเล
โอ้ยคอยปลูกแบบนี้ตอนนี้มันตรงแล้วเด้มันบ่ได้ลอยได้
กันว่าไปเที่ยวหน้าเนี่ยจะให้เจ้าตักมาฝากด้วยนะ
โอ้ได้เดี๋ยวจะใส่ขวดมาให้
เนาะบ่แพ้มีนี่บ่อึดนี่แนวกินนี่
อันบักทั่วไทยบ้านนอกในทั่วแดงเจ้าเดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยจ้าเถื่อ
ครับ
จนนั้นไปเบิดแหละเท่านั้นก็ได้
เออจะหน่อยก็สิได้กิน ข้างเครื่องกับบ่มี
บ่ลำนี้ลำไรบ่หำฮ้อนมัน
ครับผม
จักต้นแล้วนี่พี่น้อง
บาทนับเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย
สี่ต้นแล้วบ่
ดีแล้ว
มองนานจะพาอีโพ
1 2 3
โพจะพาโพโพดินมันกิ้วที่ได้ถมดินอยู่
ไปนู่น
มันจะได้ถมดินอยู่ ไปนู่นนู่นนู่น
ชุดคน
แถวหลังบ้านลุงจิมเพราะพื้นไว้เนี่ยมันกว้างแล้วมะเอามา ลุย
ไปบุกพี่น้อง
เดินต่อ
อันนี้อินทผลัมแล้วนี่
อินทผลัม
อินทผลัมด้วยนี่
แม่นบอกคะ
ไป
โอ้ยขอเรียกว่าต้นสาว
ต้นตาวในอินทผลัมมันมาปลูก
อย่า
ไปไป
อย่า
อันนี้นะอันนี้กินไม่ได้นี่นะเอาไป
เอาอันนั้นเป็นยาได้ลุงนี่
ยาค่อยก็ไม่ได้เป็นทับฤดูมันเจ้าเอาไป
ยา บ่แม่นยาความดันลุง
โอ้แก้ไข้แก้ไข้
โอ้ยเจ้านี่
กันไหนกันไหนเอาไปต้มกินลดความดันเจ้าหน่อยดิ
ก็นายบ่ได้เป็นความดัน ตากแดดเอาไว้ให้ผู้อื่น
เนี่ยนะ
เขาว่าแก้ไข้ก็ได้เนาะ
ฮะ
นี่ค่อยปลูกเอียงแล้วมันขึ้นแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวมันก็
มันเริ่มตรง
เนี่ยงอน
ตรงเหมือนเดิม
ขึ้นมาเนาะ
ขึ้นเลยไหม นี่มันโค้งขึ้นแล้วนี่
โอ้ยนี่เห็นบ่นี่บ่แพ้นี่ยานี่ พอได้เป็นความดันเบาหวานนี่
เอาอันนี้ก็ยา
เอา
อันนี้ก็ยาเอา นี่เอาหมดทุกอย่างคนว่ายาน่ะนี่เอานี่
อีสน เอาไว้ให้ผู้อื่นลุงหนูไม่ได้เป็นอิหยังเว้ย
อ๋อทุเรียนตัวนี้ไหม
นี่ก็ยานี่เจ้าเห็นว่านี่ยาเลยนี่ลุงอย่าลกมันยา
แก้วเลยนี่ อุ้ย
มัน
มันเป็นดอกละมาทุเรียนน่ะ
เดี๋ยวก็เอาออกไหนเนี่ยโอ้ยหักกิ้วไปนี่ มันออกต้นนี้ไหมนี่เอาดึงออกไหมเนี่ยฟางนี่
หันเจ้าต้องเอาไม้หันออก
เออฟางมันนี่
เอาอย่างนะ
มาตัดมันนี่
เอาอย่างตัด
เอาดิ เอามาตัดนี่ มันออกดินี่ เอาตัดนี่
เออของเพิ่นเด้อลุงของเพิ่นเด้อลุงเด้อ
เอามาช่วยฟางหน่อย
ให้ลุงพันธุ์พุ่น
บ่มีแนวอันนั้นบ่
เราบ่กล้าเข้าไปหาเจ้าเด้เรายานตีละกาลุง แผนเจ้า <laughs> เจ้าช่วยลุงพันธุ์เข้าใกล้นะลุงเห็นว่าเราหูท่านน่ะ
เป็นกำลังใจให้
เราหูท่านเด้อเจ้า
เอาบัดนี้
อย่าบอกใครเชียว
นี่ถอดยอดมาอย่างนี้
เดี๋ยว
เฮ้ยไปได้โพเฮ้ยได้โพ
เฮ้ยยังล่ะ
ปานตำมันนะบ่โห
จักอีหยังดอก
เวลาน้ำขึ้นเป็นไงนี่
ยังเหลือหลายช็อตอยู่ได้หมกข้าวยังเหลือหลายต้นนะ
เวลาน้ำขึ้นเด้
ข่อยนี่เลยตกใจ
เบิ่งหากมะพร้าวเนาะว้าปลูกเราคือสิใหญ่เนี่ย
เออจะปลูกเกอเดียวหลาย
หากมันหลาย
บัดต้นมันเยอะมาบัด
เบิ่งแน่ หากมันใหญ่
มามามาอ้างยังไงเดี๋ยวนี้
หากมะพร้าว
เอ้ยเดี๋ยวจังคือแมงมักใหญ่ๆนะ
บ่
บ่มากบ่มาก
ตอนนี้เหลือซ้ำนี่
หนูบ่มักของใหญ่
ตอนนี้เหลือซ้ำนี่
อันนี้หลังเฮือนเพอนี่
ไป
ของพ่อฟื้นผู้
โอ้
เออ
ไม่อยากจะเชื่อ
ว่ามันสิเยอะขนาดนี้บ่ลุง <laughs>
บึ้ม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 
จบดีเด้อจบดีเด้อ
ไผ่ก็ต้องเอียงไผ่ก็ต้องเอียง พูดแล้วมันก็สิไปฮอดตะกร้าพูดแล้วพุ่น
มัน
โอ้ต้นมะพร้าวมันไปทางพุ่นเนาะ
มาเราทางนี้นะมันมีบ้านอยู่ทางนี้มันจะบ่มามันจะอยู่
ใส่
<laughs> ลุง
มะพร้าวพันธุ์พิเศษนะนี่อยู่โค้งน้องนายจำปาดง
มะพร้าวอย่าล้นดูเลยเด้อมะพร้าวนะ
เพราะมันจะงอพุ่นก่อนแล้วมันก็งอกลับขึ้นมาแล้วมันก็ตรงบัดนี้
ว้ายมันก็ แมน เป็นมะพร้าวน้ำหอมอีกต่างหาก
ข้าวดกข้าวก็เขียวๆงามๆนะคะ FC ปลูกได้น้ำนี่ก็โอ้โหลูกดกแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องห่วง
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ
ไม่ต้องห่วงเลย